ทำไมเจ้าจอมพระสนมในรัชกาลที่ห้ามีสกุล บุนนาค มากกว่าสกุลอื่น ภาพ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า เผยสาเหตุทำไมเจ้าจอมพระสนมในรัชกาลที่ห้ามีสกุล บุนนาค มากกว่าสกุลอื่น ตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นต้นมาชนชั้นนำทางสังคมส่วนใหญ่เป็นเพศชาย และพวกเขามักเป็นกลุ่มคนที่กำหนดโครงสร้างทางสังคมอันรวมไปถึงสถาบันครอบครัว มีกฎหมายที่ระบุนิยามและกำหนดความชอบธรรมสำหรับกรณีมี เมีย หลายรายแต่เมื่อมาถึงช่วงต้นรัตนโกสินทร์เหตุผลสำหรับการมีเมียมากกว่าหนึ่งคนเริ่มเปลี่ยนแปลงไป ความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงในสถาบันครอบครัวในสมัยโบราณ เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่นักวิชาการประวัติศาสตร์ศึกษาข้อมูลกันมานานแล้ว รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ ดารารัตน์เมตริกานนท์จากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นศึกษาเรื่องระบบผัวเดียวหลายเมียในสังคมไทยตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หากย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยสุโขทัย ฝ่ายชายเป็นผู้มีอำนาจทางเศรษฐกิจ เพราะเป็นผู้หาเลี้ยงครอบครัวผู้หญิงอยู่ในบ้านสังคมสมัยสุโขทัยไม่ได้ห้ามชายมีภรรยาหลายคน แต่ใช้ระบบศีลธรรมเป็นตัวควบคุม ผู้ที่มีภรรยาหลายรายจะถูกตำหนิจากสังคม ขณะที่ผู้หญิงซึ่งมีสามีแล้วกลับไม่สามารถมีความสัมพันธ์กับชายอื่น ชายหญิงที่ล่วงละเมิดจะต้องตกนรก โดยที่ไตรภูมิพระร่วงก็บรรยายสภาพนรกไว้อย่างน่ากลัว เมื่อมาถึงสมัยอยุธยาโครงสร้างความสัมพันธ์ในสถาบันครอบครัวยังไม่แตกต่างมากนัก แต่เริ่มมีกฎหมายรองรับอย่างชอบธรรม กฎหมายลักษณะผัวเมียพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ หรือ พระอัยการลักษณะผัวเมีย เปิดโอกาสให้ฝ่ายชายมีภรรยามากกว่าหนึ่งคนและยังจำแนกประเภทเมียไว้สามแบบด้วยกฎหมายนี้ยังใช้มาถึงสมัยรัตนโกสินทร์ เมื่อมีกฎหมายมาสอดรับกับค่านิยมมีภรรยาได้หลายคน ยิ่งทำให้ค่านิยมนี้คงอยู่โดยเพศชายมักคิดว่า การมีเมียหลายคนแสดงให้เห็นถึงฐานะทางเศรษฐกิจ ฐานะทางการเมืองและตอกย้ำความเป็นสังคมชั้นสูง ค่านิยมลักษณะนี้ปรากฏอยู่ในชนชั้นเจ้านายสมัยอยุธยามาจนถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ค่านิยมนี้เป็นผลมาจากหลายปัจจัยความคิดเห็นของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชมองว่ามาจากความต้องการส่งเสริมอำนาจทางการเมือง โดยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อาศัยธิดามาเป็น เจ้าจอม การมีเจ้าจอมเป็นทั้งเครื่องประดับบารมี และเครื่องการันตีความจงรักภักดี ลดแนวโน้มความคิดกบฏอีกด้วย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ ดารารัตน์อธิบายว่าเหตุผลเรื่องนี้ปรากฏเด่นชัดเฉพาะในสมัย รัชกาลที่ ห้า นักวิชาการด้านประวัติศาสตร์มองว่า การมีสตรีมากหลายคนไม่ได้เป็นแค่ความพอพระทัยส่วนพระองค์ แต่ยังมีความจำเป็นทางการเมืองด้วย สืบเนื่องมาจากสภาพการเมืองในสมัยต้นรัชกาล ซึ่งพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ถูกจำกัด พระราชหัตถเลขาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า ที่พระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้าวชิรุณหิตทรงบรรยายเปรียบเทียบการได้รับราชสมบัติเมื่ออายุ สิบห้า ปีเสมือนตะเกียงริบหรี่ใกล้ดับลง และในพระราชหัตถเลขาตอบหนังสือข้าราชการ เมื่อพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ก็ทรงย้ำอีกว่าฝ่ายเสนาบดีมีอำนาจมากขึ้น สภาพการเมืองสมัยนั้นมีสภาพแบ่งขั้วผู้นำเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ซึ่งมีอำนาจมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่และกลุ่มพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ ดารารัตน์ชี้ให้เห็นว่าบิดาของสมเด็จเจ้าพระยาคือสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยูรวงศ์ ดิษฐบุนนาคเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินสมัยรัชกาลที่สี่เป็นเสนาบดีพระคลังและกลาโหมสมเด็จพระยาบรมมหาพิชัยญาติทัตบุนนาคผู้เป็นอาเป็นผู้สำเร็จราชการในกรุงเทพมหานคร กับว่าการพระคลังสินค้าสะท้อนบารมีของสกุลบุนนาคที่สืบเนื่องมาจนถึงต้นรัชกาลที่ห้าอันมีสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุนนาคเป็นผู้นำซึ่งรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ ดารารัตน์มองว่า ด้วยเหตุนี้จึงอาจเป็นปัจจัยหนึ่งในการที่จะสู่ขอเจ้าคุณพระประยูรวงศ์เจ้าจอมมารดาแพรหลานปู่ของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ให้กับรัชกาลที่ห้าในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าซึ่งนอกเหนือจากการรักใคร่ของหนุ่มสาวแล้วยังคงเพื่อผลทางการเมืองด้วยเช่นกัน ข้อสังเกตที่น่าสนใจอีกประการคือเจ้าจอมพระสนมในรัชกาลที่ห้ามีธิดาสกุลบุนนาคมากกว่าสกุลอื่นเช่นธิดาของเจ้าพระยาสุรพันธ์พิสุทธิ์เทศกับท่านผู้หญิงอ่วมนั้นเป็นเจ้าจอมพระสนมเอกถึงห้าท่านได้แก่เจ้าจอมมารดาอ่อนเจ้าจอมเอี่ยมเจ้าจอมเอิบเจ้าจอบอาบและเจ้าจอมเอื้อนนอกจากนี้ยังมีธิดาที่เกิดจากภริยาอื่นเป็นเจ้าจอมอีกสองท่านคือเจ้าจอมแก้วและเจ้าจอมแส ตัวอย่างข้างต้นเป็นส่วนหนึ่งของธิดาในสกุลบุนนาคเท่านั้นนักวิชาการล้วนวิเคราะห์ว่าเหตุผลทางการเมืองเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชนชั้นเจ้านายมีภรรยามากกว่าหนึ่งราย ระบบผัวเดียวหลายเมียนี้เริ่มเสื่อมลง และเข้าสู่ยุคผัวเดียวเมียเดียวเมื่อวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามามีอิทธิพลทางความคิดของชนชั้นนำ การต่อสู้ทางความคิดเชิงนโยบายและทางกฎหมายปรากฏให้เห็นมายาวนานจนถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชบัญญัติจดทะเบียนครอบครัวที่ประกาศใช้ ให้ชายอาจมีภรรยาได้หลายคนและมาแก้ไขว่าให้ชายมีภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายเพียงคนเดียว หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง